และเราสามารถดับทั้งสามความกลัวได้ กลัวความจริง กลัวความกลัวความรัก และกลัวความตาย ถ้าเราสามารถเอาชนะทั้งสามความกลัวนี้ได้ เราก็จะสามารถไปได้ เพราะว่าเราอาจจะติดจิตของเราอาจจะเคยชินแล้วติด ไม่ว่าจะได้อะไรมา มันได้มาด้วยความยากลำบาก ต้องบากบั่น ต้องมานะ ต้องทุกข์ทรมานกว่าจะได้สิ่งใดมา นั่นเป็นความเชื่อเดิม ที่ทำให้ใจของเรานั้นเชื่อว่าความยากมันถึงจะ แต่ความสำเร็จมันก็สามารถได้มาได้อย่างง่ายดายเช่นกัน ถ้าเราเปิดหัวใจที่จะลองก้าวเดินในเส้นทางที่เราไม่เคยเดิน คือการลองเดินเส้นทางนี้ดูว่ามันเป็นเช่นไร เพราะคำตอบมันคือตัวเรา และเราคือผู้พิสูจน์ และถ้าเกิดว่าเราในการเดินทางของเรา ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราแล้ว เราก็เปลี่ยนไปเดินอีกเส้นทางหนึ่ง เราก็ลองได้ทั้งสองเส้นทาง ทำไมเราไม่ลองดูเล่า ทำไมเราจึงจะต้องปิดโอกาสตัวเอง แล้วให้ตัวเรามีแค่เส้นทางเลือกตัวเดียวเรา เราก็ลองเดินทั้งสองเส้นทางดูว่าเส้นไหนมันเหมาะกับเราที่สุด มันเหมาะกับจริตกับจิตของเรามากที่สุด เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของจิตไง ที่เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา นิพพานที่แท้จริงก็คือความสุขอันเป็นนิรันดร์